ให้ซอยให้มันบางๆหน่อยก็ได้ครับ
ฮะ
หรือว่าเนี่ยเราลองดูว่าซาวสายชุดไหนที่ไม่โดนแสงเคลียร์ไปเลยไม่ต้องเสียดายครับ
อืม
เพราะหนึ่งคือเป็นแหล่งสะสมเชื้อรา แล้วพอมันลามเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอาง่ายๆอย่างเงี้ย สังเคราะห์แสงไม่ได้เลย
อืม
คือจะสังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหารได้ก็ต่อเมื่อมันมีพื้นที่เขียวๆใบเหลืองเขาถึงต้องสลัดไง
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยรองเสริมครบนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาไม่ค่อยสลัดนะ แต่ถ้าปุ๋ยเราที่เราแนะนำเนี่ยพอพวกเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสครบเนี่ย พอใบใหม่มามันจะสลัดเลยเขาจะไม่รอเขาจะทิ้งไปเลย
อืม
เนี่ยชุดเนี้ย เยอะเหมือนกัน อย่างที่แนะนำนะครับถ้าน้อยๆก็หิวพอ ถ้ามันเป็นเช่นเกิน40หรือว่าลาชมพูนี่ไม่รอ <laughs> ลาชมพูต้องจัดก่อนเลย
อะไรนะครับอาจารย์แอ็กซี่เหรอ
แอคมี่ครับ
แอ็กมี่
ที่ร้านมีครับแอคมี่
มันผสมเท่าไหร่ครับ
ปกติแค่20แต่ว่าอันนี้มันฉุกเฉินขอเป็น30ได้
อืม
แต่ไม่ควรเกินนะเอาแค่30ฮิ้วก็30ได้40ได้ แต่ฮิ้วปกติเขาจะใช้แค่20ในภาวะป้องกันนะแต่ถ้าเริ่มเป็นอย่างนี้นี่ยังเป็นอย่างไม่มากก็ฮิ้วเขาก็จะขยับเป็น40แต่ถ้าเป็นลาชมพูหรือว่าเป็นลาฉุกเฉินหรือว่าเป็นลาธรรมดาแต่มันเกินครึ่งต้นอันนี้ก็ต้องแอคมี่สักรอบหนึ่ง
อืม
อ๋อยังไม่เคยซื้อมาใช่ไหม
ยังไม่เคยใช้เลยครับ
อ๋ออ่ะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็ไม่ค่อยแนะนำด้วยแหละเพราะว่าถ้าตั้งรอบฉีดเราไม่อยากให้ใช้แอคมี่ไง
อืม อืม อืม
เพราะมันจะฆ่าเขียวๆเสียดายเขียวๆเนี่ย
คืออันนี้ก็คือเราใช้ในกรณีที่มันแบบมันลุกลาม
ใช่ครับเขาเรียกฉุกเฉิน ยาเชื้อราเคมีอื่นๆก็เหมือนกันครับไม่ควรเอามาตั้งรอบฉีดเลย
นี่นะก็มี <laughs> มาอยู่
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
เข้าใบเต็มเลย ต้องฉีดทั่วเลยครับ
อืมทั้งสวนนะ
เดี๋
ดูทรงละ
ยวมีลูกแล้วใบอย่างนี้มันจะเสีย เนี่ยเต็มเลยนะเนี่ยชุดนี้เป็นทั้งช่อเลยครับ
อืม อืม
เนี่ยฝั่งนี้เป็นทั้งปื้นเลย
อืม ก็ฉีดข้างใน
โอ้เนี่ยหน้าใบก็เป็น เวลาฉีดต้องให้เขาเน้นหน่อยครับ
อ่ะ
ยิ่งถ้าแน่นๆเนี่ยบางทีฉีดแล้วมันไม่ค่อยโดนไง มันก็ต้องแบบให้เขา ฉีดตีอะฉีดฝอยๆตีหน่อย